ฉันนี่ไปไม่ได้เพราะปัจจุบันเนี่ยฉันเป็นเจ้าวาดฉันเป็นอาจารย์เป็นเจ้าสำนักเห็นไหม้
โอ ครับ
เกิดทันพระพุทธเจ้าแท้ๆและลูกศิษย์ก็ชวน
เออ โอ้โห
ดังนั้นที่พวกเราอธิษฐานว่าขอให้ได้เกิดในศาสนาพระศรีอานในอนาคเตกาเลเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ไม่แน่เราเกิดแล้วอาจจะไม่ไปก็ได้
<laughs>
ทีนี้พอทั้งสองท่านเนี่ยบรรลุพระโสดาบันแล้ว
อืม ครับ
ท่านก็มีบริวารคนละสองร้อยห้าสิบ ที่มาบวชกับท่าน
อ๋อ
ก็เป็นบริวารห้าร้อย
โอ้
ก็เป็นชายหนุ่มที่เลื่อมใสศรัทธาแหละถ้าท่านผู้ฟังไม่เคยไปอินเดียเนี่ยท่านผู้ฟังจะมองไม่ออกนะว่า ว่าสถานะอินเดียเป็นยังไงแต่พิธีกรนั้นเคยไปแล้ว
ครับ
ก็จะมองเห็นว่าคนอินเดียเนี่ยเวลาตื่นอะไรเนี่ย ตื่นหนักกว่าคนไทยนะ คือไทยมุงเนี่ยโอ้ยอย่าเทียบเลยอย่าเทียบกับแขกมุงเลย
เออ <laughs>
ไทยมุงต้องใช้เวลา ชั่วโมง
ฮะ
สมมติไฟไหม้เนี่ยหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อ่า
อาจจะคนสักนิดๆหน่อยๆสิบยี่สิบแต่อินเดียแขกมุงโอ้เป็นพัน
เออ
แค่รถชนกันอย่างเดียวแป๊บเดียวเป็นพันนะ งั้นคนที่สนใจมาบวชตาม
ครับ
ทั้งสองสหายนี้ก็รวมแล้วห้าร้อย
โอ้
ก็ไปพบอาจารย์สนชัย
ฮะ
ไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยแหละแล้วก็ชวนไปเฝ้าพุทธเจ้า
เอาชวนอาจารย์สนชัยไปด้วย
ชวนอาจารย์ไปนี่ก็คือคำตอบว่า
โอ
คนเราเนี่ยอย่าคิดนะว่า
้
ของดีมีอยู่แล้วจะไปทุกคนไม่แน่หรอก
เออ
นั่นก็คือหนึ่งในนั้นคืออาจารย์สนชัยเนี่ยแหละ
คืออาจารย์สนชัยไม่ไปหรือว่า
นอกจากไม่ไปแล้วยังยังยังทางถามอีกนะ
ว่าไงฮะ
พ่อทั้งสอง
ครับ
ในโลกนี้ คน โง่กับคนฉลาดอันไหนมาก
ฮะ
ทั้งสองสหายก็บอกโอ้ท่านอาจารย์ในโลกนี้คนโง่นะมาก
ฮะ
คนฉลาดน้อย
ครับ
ท่านก็บอกเออถ้าอย่างนั้นก็คนฉลาดฉลาดไปเฝ้าพุทธเจ้าเถอะ
<laughs>
เราจะอยู่กับพวกคนโง่ๆเนี่ย ก็หมายความว่าท่านเลือกเสียงข้างมาก
โอ้
เอาเสียงข้างมากแล้วท่านยังบอกอีกนะ ว่าฉันนี่ไปไม่ได้
ทำไมหลวงพ่อ
เพราะปัจจุบันเนี่ยฉันเป็นเจ้าวาดฉันเป็นอาจารย์เป็นเจ้าสำนัก
อ๋อ
เปรียบเหมือนจระเข้
เออ
อยู่ในบึง
ครับ
แล้วจะให้ไปอยู่ในตุ่มเนี่ยมันทำไม่ได้อะ
โอ้โห
คือมันทำลดตัวลงไปไม่ได้
โอ
เห็นไหม้
ครับ
เกิดทันพระพุทธเจ้าแท้ๆและลูกศิษย์ก็ชวน
เออ โอ้โห
ดังนั้นที่พวกเราอธิษฐานว่าขอให้ได้เกิดในศาสนาพระศรีอานในอนาคเตกาเลเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ไม่แน่เราเกิดแล้วอาจจะไม่ไปก็ได้ อาจจะ
<laughs>
อาจจะมีอุปสรรคนู่นนั่นนี่ก็ได้
คือต้อง
อาจจะได้เกิด
อ่าคืออาจจะต้องอธิษฐานเพิ่มว่าคือก็ถ้าเกิดให้เกิดได้ในชาตินั้นทันชาตินั้นเนี่ยอาจจะต้องให้บรรลุธรรมด้วยหลวงพ่อนะ
ถูกต้องเลยต้องต้องต้องว่าซะให้ครบเลยเป็นอธิษฐานบารมีสุดท้ายก็อาจารย์ไม่ไป
อ๋อ โอ้โห
ไม่ยอมไป ท่านก็เลยกราบลากราบลาอาจารย์พร้อมด้วยบริวารห้าร้อยนะ
ฮะ
ไปถึงกลางทางฮะ
ครับ
บริวารสองร้อยห้าสิบกลับสำนักเดิมฮะ
เอ้า
ไม่ไปอีก
เพ่ออะไรหลวงพ่อ
อ้าวก็ยังมีเยื่อใยห่วงใยกับอาจารย์เดิม
อ๋อ
เลยไม่ไป สุดท้ายก็ได้ไปเฝ้าพุทธเจ้าเพียงสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ในขณะที่เดินเข้าวัดพระเวฬุวันนั้นนะ พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ และพระองค์รับสั่งกับผู้ฟังทั้งพระและโยมว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นสำนวนพระไตรปิฎกนะฮะ
ครับ
คำว่าดูก่อนนี่ก็หมายความว่าก่อนที่จะกล่าวคำใดๆพระองค์ก็จะใช้ศัพท์นี้ ดูกระหรือดูก่อนเนี่ย ถ้าที่นั้นมีพระภิกษุมากก็จะเอ่ยว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
อืม
ถ้ากล่าวกับพระราชาก็จะใช้ศัพท์ว่าดูก่อนมหาบพิตร ถ้ากล่าวกับพราหมณ์ก็ดูก่อนพราหมณ์ทั้งหลาย
อ๋อ ครับ
คือเป็นคำเริ่มต้น
ฮะ
ก่อนที่จะตรัสคำต่อๆไป
ครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงดู คู่แห่งพระอัครสาวกอันเลิศของเรากำลังมา
โอ
อันนี้เพียงเข้าวัดนะ
้ เห็นเลย
เห็นเลยตรัสเลย
โอ้